เราก็เอาสาย HDMI ต่อ Capture Card แล้วก็เสียบ USB กับคอมพิวเตอร์ หรือว่า Notebook นะครับ
หลังจากที่เราเอาตัว Capture Card นะครับเสียบกับ USB จากขั้นตอนขั้นต้นนะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราเข้าโปรแกรม OBS นะครับ ให้เรามาที่ตรงนี้ครับ มาที่ Source นะครับ แล้วก็บวก ให้เราบวกไปที่ Video Capture Card ครับ ก็เสร็จแล้วเนี่ยเขาให้เราตั้งชื่อ เราจะตั้งชื่อก็ได้ไม่ตั้งชื่อก็ได้นะครับเรากดโอเค เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีตัว device นะครับ มันก็จะมี device หลายตัว เช่นกล้อง เว็บแคมหรืออะไรที่เราต่อไว้นะครับ ให้เราเปลี่ยนครับเป็น USB วิดีโอครับ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นหน้า PS4 นะครับ ให้เราเล่นได้นะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็อยากจะให้มันหน้าจอใหญ่นะครับ หน้าจอใหญ่ก็กดคลิกขวา แล้วก็กด Windows Projector เห็นไหมครับ เรากดขยาย จะขยายแค่ไหนก็แล้วแต่เราจะขยายครับ แค่นี้เราก็ถือว่าจะ full screen เลยก็ได้ แค่นี้เราก็สามารถเล่น PS4 นะครับ หรือ PS5 หรือว่า Nintendo Switch หรือว่าเกมคอนโซลต่างๆนะครับ สามารถเล่นผ่านบน Notebook หรือคอมพิวเตอร์ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องมี Capture Card นะครับ สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับ